คือพอดีเดี๋ยวจะต้องไปบรรจุพระผงใต้ฐานพระจักรพรรดิองค์ใหญ่เนี่ยค่ะที่บางกระทุ่ม การบรรจุพระผงเนี่ยค่ะอานิสงส์เยอะมากไหมคะหลวงตา
การบรรจุไม่มีอานิสงส์อะไรหรอก การหล่อเนี่ยมีอานิสงส์
อ๋อพระองค์ใหญ่ที่จะถูกหล่อขึ้น
ใช่
อ่ะ
แล้วก็พระที่ไปบรรจุ
ค่ะ
เริ่มสร้างเมื่อไหร่ก็เริ่มได้บุญเมื่อนั้นนะ
ค่ะ
จนกว่าพระจะเป็นผงไปนู่นนะ
อย่างเงี้ยหลวงตาเคยบอกว่าองค์พระเนี่ยค่ะมีความสว่าง
ถูก
อ่าคราวนี้เราร่วมบุญกับองค์พระที่จะไปบรรจุใต้ฐานพระที่จะหล่อขึ้นอย่างเงี้ย
เราก็มีเหตุนะ
เราเป็นเหตุมีเหตุ
ประกอบส่วนประกอบ
ค่ะ
รู้จักว่าส่วนประกอบไหม
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เราทำคนเดียวไม่ได้ครับว่าส่วนประกอบ
อ๋อ
<laughs> ร้องเพลงไม่มีดนตรีไม่มีอะไรมันจะเพราะไหม
ก็
ส่วนประกอบส่วนประกอบ
แห้งๆอ๋อคนนี้มีพระบรรจุอีกคนหนึ่งทรายอีกคนหนึ่งปูนอีกคนหนึ่งเหล็กเส้น
เออใช่ถูก มันได้บุญด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
อืมเป็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งในบุญใหญ่อันนั้น
ถูกต้อง
ค่ะ
คนแบกหายไปก็ได้บุญน่ะ
ค่ะ
เพราะมันไม่แบกไปมันก็ได้บรรจุ
ค่ะ
<laughs> มัน มันส่วนประกอบทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยเราเป็นองค์ประกอบของบุญแล้ว
เออ
บุญจะไหลเข้าเราจากอะไรคะหลวงตา
จากอารมณ์นี่
อ๋อเรา
จากสวดเนี่ย สวดมนต์จักรพรรดิก็มาเต็มๆแล้วเอา
อ๋อ ค่ะ
ถ้าแผ่ก็พรหมวิหารล่ะ
ค่ะ
บุญเราที่ทำในอดีตก็มาด้วยไง
อืม อย่างสมมติยกตัวอย่างเนาะหนูโอนเงินเนี่ยไปร่วมบรรจุใต้ฐานพระนี่หนูเป็นองค์ประกอบของบุญ
ถูก
แต่พอโอนเงินเสร็จหนูด่าทุกคนตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย
มันมันก็ไม่ได้อีกละ
อ๋อ
บุญไม่เข้ามันก็บันทึกที่ด่าไว้นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกการบันทึกกรรม บันทึกทุกลมหายใจเข้าออก
อืม ค่ะ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
ค่ะ
บันทึกอะไรอ่ะ
หลวงตาถึงบอก
มันก็คือกรรมอ่ะ
ก็ให้นึกถึงบุญที่ทำเป็นเหตุเป็นองค์ประกอบของบุญแล้วจงนึกถึงบุญที่ตัวเองทำสวดมนต์บ่อยๆอยู่กับพระบุญจะได้ไหลเข้าเป็นนางสาวบุญไหลนะคะ
ถูก ใช่
สาธุค่ะ หลวงตาการบรรจุอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้หลวงตาบอกไปแล้วล่ะว่าโอ้จนกว่าพระจะเป็นผุยผงมันยาวนานขนาดไหนคะร้อยปีสองร้อยปี
มันมันบอกไม่ถูกหรอกบาง บางที่ก็อยู่สองพันกว่าปีนั่นแหละ
ค่ะ โอ้
เพราะมันจะเพราะมันเสื่อมเขาก็ซ่อม
ค่ะ หลวงตาขาแอบสงสัยนิดนึงอย่างเมื่อกี้หลวงตาว่าบุญมันไหลเข้าทุกครั้งที่เราอารมณ์ดีอารมณ์อยู่กับบุญ
ถูก
สมมติหนูมะรืนนี้หนูทำบุญไปละหนูสวดมนต์ละมะรืนนี้หนูตายหนูไปเกิดชาติใหม่บุญจากการที่บรรจุใต้พระนี้ยังไปที่หนูในชาติใหม่ไหมคะ
ไป จนกว่าพระนั้นยังอยู่
อ๋อ โอ้
ถ้าถ้าข้างบนนะ
ค่ะ
ถ้าข้างล่างไม่ไป
อ๋อ
รอสะสมไว้อนาคตนะ
บุญที่ทำไม่ได้หายไปไหน
ไม่
ก็คือรอให้เราได้เสวยอยู่เสมอ
กรรมที่ทำไม่หายไปไหนอยู่ในโลกนี้แหละ
โอ้สาธุเลยค่ะ
เพราะทำไว้ในโลก ไม่ได้ไปไหนหรอก
เขาถามมาอีกอะค่ะว่าทำยังไงถึงจะได้รับบุญนี้มากๆให้ได้มากๆโอนเยอะๆได้บุญเยอะหรือ
มันไม่เกี่ยว
ทำสามไหหรือว่ายังไงคะ
ทรงอารมณ์เยอะๆอารมณ์ดีๆเยอะๆได้บุญเยอะ จิตสว่างเยอะๆจิตสว่างมากเท่าไหร่ได้มากเท่านั้นเพราะ
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราสวดเนี่ยจิตมันจะสว่าง
อืม
สวดคนเดียวก็ได้มันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้าง
ค่ะ
ที่พวกเรา คลื่นเดียวกันทั้งหมดน่ะ
ฮะ
มันไปทางโลกวิญญาณด้วย
อืม หลวงตาจะไม่เน้นยอดปัจจัยเลยนะคะหลวงตาจะเน้นในเรื่องของอารมณ์บุญที่ต่อคลื่นแล้วก็เป็นประโยชน์มากกว่านะคะ
การสร้างเนี่ยนะ สมัยนี้ มันทำง่าย
ค่ะ
ไปหลอกใครก็ได้ หลอกเขามาทำบุญด้วยนะ
อ่า
มันจะสร้างพระองค์ใหญ่ตรงโน้นตรงนี้นะใช่ไหมสร้างแล้วก็ได้อานิสงส์อย่างโน้นอย่างนี้ก็พูดไปดี
ค่ะ
ใช่ไหม คนเขาทำบุญมา
ค่ะ
ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
แต่ลองมานั่งสวดมนต์สักชั่วโมงเดียว
อืม
ยากหรือง่ายกว่ากัน
มันก็ยากอะค่ะนั่งไม่ติดเลยเจ้าค่ะอืมถ้าไม่ชินมันก็นั่งไม่ได้นะคะ
ถูก สวดมนต์ยากที่สุดแหละ ถ้าได้แล้วมันก็ได้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆล่ะ
ค่ะ
ถ้าได้จริงๆมันสัมผัสโลก สารพัดโลกอะ โลกวิญญาณไม่ว่าภพภูมิไหนคนตาย พอเขาพูดก็รู้เลยว่ามันไปไหนนู่น
ค่ะ
มันยาวนู่นน่ะ
อืม
ตายแล้วเกิดเลยก็ได้อีก
ค่ะ
ไม่เกิดก็ได้อีกมันยาวเข้าใจไหม
อืม
ไอ้นั่นก็ยาวไปจริงน่ะ แต่มันไม่ยาวเท่ากับสวดมนต์ หลวงพ่อสว่างเองทำสร้างรูปลักษณ์เต็มแผ่นดินเนี่ย <laughs> เต็มแผ่นดินเลยนะ
ค่ะ
เองได้กี่ปีรู้เปล่าท่านบอก สองพันกว่าปีหมดศาสนาเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเองไปสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญกับ แผ่ไปปรับภูมิทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณที่มันตกค้างเนี่ย ถามว่าไอ้ไอ้วิญญาณพวกนั้นน่ะ มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเองอีกนานสักแค่ไหนล่ะ
อืม
ยาวยาวกับยาวกับสั้น
เพราะรูปลักษณ์เนี่ยเป็นรูปธรรมยังมีโอกาสสลายเป็นผุยผง
ถูกต้อง
แต่ว่ามนุษย์สัตว์และวิญญาณเนี่ยมีดวงจิตที่ไม่มี
มันต้องเวียนว่ายตายเกิดกับเราไปเรื่อยๆ
โอ้ จนกว่าจะนิพพานแล้วก็หลุดจากวัฏสังสารเลยนะคะ
ถูก ถูกต้อง
โอ้
นั่นคือความยาวและสั้น
ค่ะ
อยากยาวไหมล่ะ อยากยาวก็หนีผัวไปแผ่ไป ขับรถไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปตั้ง
ค่ะ
บุญไปข้อวิมานไปตามวัดต่างๆให้วิญญาณแถวนั้นเข้ามารับบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดชีวิตเนี่ย โอ้ มีพวกอีกประมาณไม่ได้เพราะมนุษย์มันเวียนว่ายตายกันตลอด <laughs> ทุกลมหายใจเข้าออกเวียนว่ายเวียน เออ
โอ้
ยาวไหม
ยาวเจ้าค่ะ
จะทำได้ไหม
ได้ทำเอ้ยทำได้เจ้าค่ะ น่าจะได้ทำนะคะหลวงตาเพราะว่ามีความปรารถนาอยู่แล้วแล้วก็จริงๆการจะ
น่าน่าน่าจะได้ทำเหรอ
น่าจะได้ทำค่ะ
น่าจะได้ทำตั้งนานแล้วล่ะ
โอ้สาธุเจ้าค่ะหลวงตาอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะเดี๋ยวอาจจะให้น้องกิ่งช่วยถาม อธิษฐานฝากกระแสไปกับพระผงนะคะฝากชื่อบิดามารดาที่เสียชีวิตแล้วก็น้องหมาน้องแมวไปด้วยได้ไหมเจ้าค่ะ
ได้หมดอ่ะ
อ่า
ขอให้ฝากไปเถอะ
ค่ะ
กลัวจะลืม
อืม
ถ้าทำพวกนี้มันเป็นบุญหมดนะ
อะไรที่ขึ้นชื่อว่าบุญทำได้หมดเลยโอ้สาธุค่ะ
ได้หมดอ่ะ มันจะสั้นจะยาวอยู่ที่คลื่นของบุญนั่นแหละ
ค่ะ หนูแอบสังเกตนะคะแต่ละคนเนี่ยจะกังวลว่าอันนี้จะถูกต้องไหมถูกขั้นตอนไหมพูดอธิษฐานถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่มีฐาน
โอ้
ฐานของความเชื่อ ถ้าเชื่อแล้วไม่ต้องไปสนใจแล้ว
ค่ะ
ลุยอย่างเดียวเลย
สวดคำว่าลุยอย่างเดียวคือสวดอย่างเดียวแผ่อย่างเดียว
ทำยังไงก็ได้ให้บันทึกบุญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ งั้นแสดงว่าเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการสวด คำที่จะกล่าวคำอธิษฐานว่าหลวง
ไม่มี
มันไม่ต้องมีขั้นมีตอนไม่ต้องมีอะไร
ตัวเลย ไม่มีเวลาตายมีขั้นมีตอนในการตายไหม
เดี๋ยวฉันจะหายใจเฮือกสุดโอ้ไม่มีจริงๆเจ้าค่ะหลวงตา
ไม่มี คือตายก็ตายเลย
ค่ะ
ควบคุมธาตุไม่ได้ก็ออกแล้ว
งั้นจริงๆเนี่ยอย่างสมมุติ หลวงตาถึงบอกว่าจิตต้องมีฐานมีกำลัง
ใช่
อ๋อ
ถ้าเรามีฐานเนี่ยมันบีบเราเราก็ เรารู้มันบีบเราจะอยู่ทำไมอ่ะกูก็ไปก่อนแล้วล่ะ
ค่ะ อย่างคำว่าฐานของจิตตรงนี้ค่ะมันก็จะช่วยให้เราคิดออกว่าเอ้ยอันนี้เราจะอธิษฐานฝากกระแสกับอะไรเราจะพูดยังไงไม่จำเป็นต้องท่องเลยใช่ไหมคะ
โอ้มันไปเอง ถ้ามีฐานไม่ต้องไปบังคับหรอกมันไปเอง
อ่ามันจะนึกออกเองว่าโอ๊ยวันนี้ฝากกระแสอย่างนี้ดีกว่า
ถูก
อ๋อ แล้วระหว่างคิดออกเองกับได้ยินเขาเล่าให้ฟังแล้วทำตามเขาว่าต่างกันไหมคะหลวงตา
ต่างกันนะ <laughs> เขาว่าเนี่ยอาจจะเขาอาจจะหลอกก็ได้
อ๋อ
ใช่ไหมจะไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงมันต้องพิสูจน์ไง
ค่ะ อืมหลวงตามักจะบอกเงี้ยคำว่าต้องพิสูจน์ก็คือให้ฟังหูไว้หูแล้วมาทำเอาเจอกับตัวเอง
เราไปอ่านเราไปอ่านธรรมะหรือไปเรียนธรรมะเนี่ย ไปเรียนใช่ไหมไปเขียนไปอ่านเนี่ยไปฟังเนี่ย <laughs> บางอย่างเราไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าเราสวดเนี่ย มันเข้าถึงเลย
อ๋อ จริง
ทำไมไม่ต้องข้ามขั้นตอน
คือเราเจอกับตัวเองเราเข้าใจเองว่าอ๋อความสงบที่ธรรมะท่านว่ามันเป็นยังไงมันไม่ได้เกิดจากการอ่านมันเกิดจากการลงมือทำนะคะ
ถูก
สาธุค่ะหลวงตา
ห้านาทีสุดท้าย
เหลืออีกสิบนาที
สาธุเจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ หนูขออนุญาตหลวงตาช่วยชี้แนะอะค่ะว่าอย่างเวลาที่หนูฟังหลวงตากับพี่เกศสนทนาธรรมอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะโดนคลื่นบีบให้หนูอะพูดบอกว่าถามสิถามสิอย่างเงี้ยค่ะคือ ทำไมเขาถึงมีกำลังบีบให้หนูแบบปวดหัวคลื่นไส้แล้วให้หนูแบบพูดอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
เขาบีบเขาไม่เห็นบีบอะไร
ก็หนูจะอ้วกแล้วหนูก็เลยสงสัยว่า
เรา
ทำไมไม่ไปบีบคนพี่เกดอย่างเงี้ยค่ะว่าอ้าวก็เขาเป็นคนถือไมค์ใช่ไหมคะก็ต้องไปบีบคนนู้นสิให้เขารู้ว่าเขาจะต้อง เอ่อเอามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาหนูไม่เข้าใจว่าทำไมพรหมหรือว่าเทพพรหมไม่รู้ความเลยค่ะ
คือ คือเรายังไม่ได้ผ่านในจุดนี้ เวลาเราฟังอะไรเรื่องพวกนี้ละมันจะมีอาการ เหมือนกับ คนป่วย คนพูดถึงคนป่วยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาป่วยท้องเขาปวดหัวหรืออะไรเนี่ยคืออาการพวกนี้ มันรับด้วยความรู้สึก เข้าใจไหม ถ้าเราสวดไปนานๆเข้าความรู้สึกตรงนี้มันจะหายไป มันจะไปอีกขั้นหนึ่งเลย
หมายถึงว่าหนูยังสวดได้ไม่จดจ่อ เต็มที่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ มันไปรับอาการที่เขาพูด เข้าใจไหม
ค่ะคือมันทราบมันรู้แล้วเรารู้แต่เราพูดไม่ได้เราก็เงียบแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก ถูก ถูกต้องถูก ประมาณนั่นแหละ
แล้วอย่างเมื่อวานที่มีแม่ชีที่สกลนครถามอะค่ะว่าการที่ ธาตุขันธ์เราอะค่ะหลวงตาต้องมารับรู้เกี่ยวกับวิญญาณแฝง ทีนี้เนี่ย อาการเนี่ยของหนูอะค่ะตอนเนี้ยหนูต้องไปรู้เรื่องของคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่นั่งรถไปด้วยแล้วเราก็ต้องโดนเขาอะเหมือนก็เรื่องเดียวกันกับเมื่อตะกี้ค่ะคราวนี้เป็นลักษณะว่ามาแฝงแล้วก็บีบให้หนูพูด เรื่องของอย่างบางทีเป็นเรื่องผัวเมียเขาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปพูดแต่เหมือนกับเขาขอร้อง ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องพูดอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
เป็นเราสื่อไปสื่อกลางเฉยๆมีอะไร ต้องดูว่า คนที่ คลื่นพวกนี้ มัน มันกับเราเนี่ยสนิทกันแค่ไหน
คือชาตินี้หนูกับเขาไม่รู้จักกันนะคะแต่ว่า
ถูก
ตอนแรกค่ะหนูไม่ทราบว่าเขาเป็นใครแต่ว่าพอหลังจากลงจากรถไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาขอบคุณหนูหนูก็เลยถึงรู้ว่าเป็นพ่อเพื่อนที่ตายไปแล้วเนี่ยจะมาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นลักษณะเนี่ยถ้าเราฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย มันจะรับคลื่นของคนที่คุยกัน คุยเรื่องสนุกมันก็จะมีความรู้สึก ว่าเขาสนุกอย่างนี้เงี้ย พูดถึงคนตายเขาจะตายแบบเนี้ย มันเป็นความ รับความรู้สึก ในขณะที่เขาคุยกัน เหมือนเรานั่งอยู่เนี้ย ใช่ไหมเวลาคุยกันสองคนเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าไอ้คนนี้หลอกคนนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะ นี่คือความรู้สึก ถ้าอยากรู้หรอกรู้สึกจริงไหมไม่จริงไหมเราก็ถามมัน ถามไปสองคนเนี้ย
แล้วการที่เรา อนุญาตให้เขาทำงานช่วยเขาอย่างเงี้ยค่ะเราได้บุญไหมคะหลวงตา
ทำงานอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าช่วยเขาให้เขาสมปรารถนาวิญญาณเขาได้สื่อสารบอกลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีฮะแต่มันน้อยฮะ สู้การแผ่สู้การสวด สู้อันนั้นไม่ได้แต่เรา งาน งานงานลักษณะนี้คือมันเกี่ยวข้องกับเรา เราไม่ได้รับรู้ทั่วไป เรารับรู้เป็นบางคน
ค่ะ
แสดงว่าคน พวกนั้นน่ะเกี่ยวข้องกับเราในอดีต
ค่ะ
คือจะแก้ไขชีวิตเขาในอดีต
ค่ะ
เราจำเป็นต้องพูด
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เมื่อกี้หลวงตาพูดถึงเรื่องสายใยอะค่ะหลวงตา คือล่าสุดเนี่ยค่ะที่หลวงปู่สอนหนูอะค่ะหลวงปู่ให้หนูลองเทสระบบสายใยของหนูกับ กับพระ หลายๆรูปอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ลองบอกว่าอ่าโพธิสัตว์องค์นี้เนี่ยไหนลองเช็คซิเองลองใช้ความรู้สึกเช็คสายใยว่านึกถึงคนนี้แล้วเป็นยังไงลองค่อยๆค่อยๆไล่ทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์อย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ใช่มันเป็นการเรียน เรียนรู้ความรู้สึก แล้วในอนาคตเราก็ มีความผูกพันกับองค์ไหน เราเราสามารถจะ ขอบารมีท่าน เพราะโพธิสัตว์ทุกองค์ท่านมีบริวารเยอะ
อืม
เพียงแต่นึกถึงท่านเนี่ยบางเรื่องบางราวเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านง่ายๆเลย
ที่
เพราะไม่ถึงกับตัวท่านหรอกบริวารท่านนะ บริวารท่านก็อยู่มนุษย์ก็มี เทวดาก็มีพรหมก็มี เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ ยิ่งบารมีเยอะเนี่ยยิ่งเยอะบริวารเยอะ
ก็เลยได้เข้าใจอะค่ะหลวงตาตอนที่หลวงปู่ให้เช็คอะค่ะอย่างบางองค์อะค่ะหนูก็บอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่หนูไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะหลวงปู่ก็บอกว่าสายใยอย่างกับเส้นหมี่เองก็ใจเย็นๆหน่อยสิเองคิดถึงเขาอะวันละกี่หน
ถูก
แสดงแสดงว่า
ถูก สายใยมีน้อย
อย่างเมื่อสักครู่อะค่ะที่พี่เขาถามเรื่ององค์พระอย่างเงี้ยค่ะที่มีคนบอกว่ากำพระแล้วจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกถ้าใช้คำตอบเดียวกันก็แปลว่า จำเป็นที่จะต้องสร้างระบบสายใยของตัวเองกับพระก่อน
ถูก
ใช่ไหมคะ
ถูก
ถ้าสายใยยังเล็กอยู่เนี่ยก็สวดไปเรื่อยๆนึกถึงไปเรื่อยๆ
ถ้า ถ้า ถ้าปรารถนาใหญ่ สายใยตัวนี้ต้องสร้าง เพราะว่ามันเป็น สายใย ยาวไกล มันเป็นสายใยที่ไกลแล้วกลับมาที่เรา
เจ้าค่ะ
มาก มันเป็นการสร้างบารมีบารมีได้เร็วคือเต็มให้เร็ว เต็ม เต็มหมายถึงว่าเราปรารถนาอะไรอ่ะ มันก็จะเต็มเร็วไง เพราะมันทำในในเมืองมนุษย์เท่านั้นอ่ะ
เจ้าค่ะ
ตายแล้วก็ ไปเทวโลกก็ทำไม่ได้ พรหมโลกก็ทำไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวคือ มา ช่วยมนุษย์ช่วยโพธิสัตว์อะไรประมาณนั้นแหละ
หลวงตาเจ้าค่ะจริงๆแล้วเรื่อง เอ่อเรื่องสายใยอะค่ะที่หลวงตาเคยบอกว่าเวลาเราสวดมนต์เนี่ยมันจะมีสายใยในอดีตมันจะถูกดึงมาเอง
ถูกต้อง
ทั้งดีและไม่ดีถูกไหมคะ
ถูก
ทีนี้เนี่ยเวลาสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะจริงๆอะหนูก็เห็นอดีตขึ้นมาเรื่อยๆทั้งเห็นเกี่ยวข้องกับหลวงตาหลวงปู่เห็นมาเรื่อยๆทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่อะค่ะท่านพาหนูไปยืนอยู่จุดหนึ่ง ท่านมีหลวงปู่แล้วก็มีหลวงตาแล้วก็มีหนูหนูนั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะหลวงปู่ก็บอกว่าสายใยที่ขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่เท่ากับว่าวันนี้เองมองไปข้างหน้า วันนี้ค่ะตัวท่านเนี่ย
ถูก
ไม่ว่าจะอดีตเราจะเคยเป็นอะไรมากับท่านกับหลวงตาอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้หนึ่งคนกำลังจะเป็นพระพุทธเจ้าก็คือเป็นพระศรีก็คือท่านอีกองค์หนึ่งหนูอนุญาตขออนุญาตพูดได้ไหมคะ <laughs> บอกอีกองค์หนึ่งก็กำลังบารมีจะเต็มใกล้จะเต็มแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าสำคัญคือเองอะ จะเอายังไง
เออท่านก็จะสอนว่าเขาจะไปหมดแล้วเนาะเองจะเอาไงกับชีวิต
อ่าค่ะ
ประมาณนั่นแหละ
เหมือนกับว่าสำคัญคือไปข้างหน้าเนี่ยใช่ค่ะ
เองจะมัวไปทำอะไรอยู่ ประมาณนั่นแหละ